เดินมาแล้วครับถึงแปลงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้เหนื่อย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 เอามาดูครับกับหน้างานใหม่อีกแล้ว เนี่ยรถที่มารับเราเมื่อเช้าเนี่ยครับพี่น้องนี่พาเรามาเนี่ย วันนี้รถเราก็ต้องจอดอยู่ป่าเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับก็จะปูทางเหมือนเดิม นะครับเนี่ย น่าจะอยู่หลายวันเลยอาจารย์เดียว โอ้ กับ SANY SY135C นะครับผมยาว ครับสวนปาล์มโอ้ย คันล้อม คิดดูครับคันล้อม300กว่าไร่เนาะ ล้อมกันน้ำท่วมเนี่ยคลองเลี้ยงปลาสวยครับทำสวย ผมยังชอบเลยนะครับเนี่ยคลองทุกคลองมีน้ำหมดเลยนะครับ น้ำไม่ขาดสาย อ๋อ <laughs>
เกลี่ยให้บางๆหน่อยก็ได้เกลี่ยให้บางเข้ามานี่เลย เกลี่ยให้มันบางๆหน่อยหาเลยเกลี่ยให้บางๆเข้ามาเนี่ยให้สัก10 กว่าบาทเนี่ย พอได้รถไถได้วิ่งได้ก่อน ต้องหาอะไรมันแก้ยาก
เดี๋ยวไปนะ อ๋อแสดงว่าอันนี้เพิ่งทำนะครับ เพิ่งทำ พอหนาเกินไปยากนะครับ
หนาเกินมันเลี้ยงยาก
ครับ
แล้วก็หลบด้วยเวลารถไถ
กลายว่าทางไม่สวยด้วยบัดเนี่ย
ทางไม่สวยด้วย
ครับ
มันสูงเกินด้วยทีนี้แต่ทางมันแคบในช่วงเลี้ยวพอดีไง
ครับ
ไอ้คุณป้าแกใจร้อนไปหน่อยนึง รถคันอื่นเข้ามา
อ๋อมุมสั้นมาก่อน
ทำได้สองถังเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้แหละไปนี่ไปนู่นไปนู่นนู่นไปนู่นได้สองถัง
ครับ
แกปั่น3 วันพอดีกับป้าแกใจร้อนไป
แต่แกทำให้สวยเลยเนาะครับเนาะคลองเนาะแกออกแบบสวยเลยเนาะ คลองน้ำนี่ชอบเลยผม ฝั่งนี้รถเดินไม่ได้เลยทำไม่แห้ง
ยังไม่เดินได้เลยเนี่ยตรงนี้ช่วงนี้เดินไม่ได้ที่รถถึงมาได้แค่นี้เพราะอะไรผมจะรถไถมาได้แค่นี้
ครับ มันหนา ครับมันหนาเกิน
หนาเกิน เลยที่ว่าให้ slope เข้ามานี่แล้วโคนปาล์มเนี่ยมันจะได้บางๆหน่อยมันจะได้แห้งไวๆ
ครับ อ๋อต้นปาล์มชอบ
เนี่ยตรงนี้คัน
แสดงว่าคันนี้ก็ทำมานานแล้วนะครับเนาะ
หลายปีแล้วหลายปีแล้วตั้งแต่รุ่น แฟนเขายังอยู่
ครับ
หลายปีแล้วครับ
ดูตั้งแต่ต้นขนุนต้นโตแล้ว
ต้นขนุนต้นในต้นผู้ต้นอะไรใหญ่ๆแล้ว เมื่อตอนปี44ผมเข้ามาอยู่กับแกปีนึงแล้ว
ครับ
แกจ้างมาเลี้ยงปลา ทำทางไม่ slope ให้เขาเลยไอ้ห่าดูดิเราตรงนี้ก็ไม่ slope เลยจะขึ้นไง
ครับ
ถ้าคันนี้ไม่มาแล้วเอาไหนขึ้นแล้วต้องจอบจวกกันตายห่า
<laughs>
ทำให้ slope ปล่อยรถขึ้นได้เนี่ย
อ๋อก็แสดงไอ้เส้นนี้ก็จะปูทางไปเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อก็จะปูไปเลย
เขาไม่ปูตรงนี้
ตรงไหนนะครับที่ว่าจะทำอีก
ไหนไม่รู้ตรงไหนเนี่ยผมก็งงไปหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวให้ไปทำตรงนู้นก่อนเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวกลับไปหาทางแก
ครับ ครับ โอ้ แต่สวยเลยพอผมดูปลาแกตอนนี้โอ้ คนเดียว ทั้งดูดน้ำทั้งเลี้ยงทั้งแทงปลา
สารพัดเลยครับสารพัดเลย
<laughs> อ๋อก็นอนอยู่นี่เลยไหมครับคือ
ผมอยู่ที่หนามตรงนู้นแหละที่เมื่อเช้าที่ผมลงอยู่ที่นั่น
อ๋อ
ผมอยู่ปั๊มอยู่ในนี้เลยนะ
ครับ แล้วคุณป้าอีกคนนึงนะครับ
ป้ายคนนั้นอยู่ตรงนี้อยู่น้ำนี้น้ำที่ทาสี น้ำเงินสีเขียวๆตรงนี้
ครับ ปูทางซ่อมทางมาเรื่อยครับพี่น้องไป เรื่อยครับพี่น้อง ทีนี้เดินสบายอยู่ครับอยู่ขั้นบนเนี่ย นะครับตามติดภารกิจครับ เดินบนคันล้อมนี่แหละ นี่บรรยากาศภาคใต้พี่น้องสวนปาล์ม โอ้ยบริการดีจริงโน่น ชอบเด้ชอบคนดูแลสวนเด้ แกคือดูแลดีแท้เนี่ย ดูอะ ไปเดินไปครับ โอ้ มาเพราะใจรักนี่นะครับจานเดียววันนี้ ลำบากหน่อยครับ นี่ถางหญ้าให้ด้วย ต้นปาล์มเนี่ยโอ้ ของแกหมดเลยเนาะ ผ่านไปได้ไหมเนี่ย ระวังยางรั่วเด้อ โอ้ยคือแคบไปเรื่อยทะเลจาน โอ้มี พอเห็นบรรยากาศแบบนี้ โคตรมีความสุขเลยครับพี่น้องนี่ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ อยากอยู่ อยากอยู่อยากนอนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปาล์มสวยมาก เนี่ยครับคันล้อมเนี่ยโอ้ แกปลูกขนุนเนาะบ้านเราเรียกบักมี่เนาะ ผมก็ยังชอบเลยผมก็อยากอยู่เลยพี่น้อง มันน่าผูกเปนอนนะครับเนี่ยคันล้อมสวนอันนี้ก็สวนแกนะ ตรงนี้ก็สวนแกแต่ว่า ตรงที่ว่าคันล้อมข้างในนี่แกเลี้ยงปลา เนี่ยครับคนดูแลสวนเนาะของแก โอ้มีความสุขครับทั้งคุณป้าคุณลุง โอ้ มากันยังเนี่ย
ผมเบาเครื่องก่อนก็ได้คุยกับเจ๊ก่อน
ดูครับดูชีวิตแสนสบายเลยพี่น้อง ดูอ่ะคุณยายนะเจ้าของสวนนะครับพี่น้องโน่น มีมาเดินตามนะครับบรรยากาศโน้ สุดๆ จอดก่อนครับเมื่อกี้คุยกับเจ๊นะครับเนี่ย บรรยากาศสุดๆเลย